บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบสี่ ข้าพเจ้า porjai sena สองสามหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเณหิ ธรมาโน ทานิ ปารมีหิจะ ทิสสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จะรามิ โสตถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเรสุ อัตถคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเทจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนคหเนเคหวัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชรัทรวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธัง นะเม รัตนะภูตะสรีระจิตตัง ธัมมัง นะเม รัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆัง นะเม รัตนะภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตัง นะเม ติรัตนัง รัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศสภูตัง อัญโญญายยุตตคุณโยคะวัสสะภะ วัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิเต ตเถวะยัตถาติณฑันติทันเต เอกังวินา <coughs> ตทิตะเลสะมะสัมภะเวนะ โลเกกัตถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุตถะสัทธัง วิญญูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กทัญจุปะรัพพะนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนัสสิสุทะ ปัสสาทะทานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขขสรณังคตานัง บูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจิกิริยา ยุปนิสสยถัง สัมมากิเลสมรโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหุปเสวะนียังปาเนหิจาปิสรณังคะมะนียะเมวะ ตัสสะหิตังติรัตนังสรณังคะตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุ นะมัสสะมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนะจิตตะ ตัทธานุปาริจริยาสัทธรตาจะ ปุญเญนะตัตถะสุขะเตนะ สุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจถะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโย นิยโตสุโพชังตัสโสปานิสายะ จยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโต สุปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะราปะกัตโธ สามังวะพุทโธสุคะโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินะโมจะยันโต มาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานะมามิ โลกัสสะนาทัญจะวินายะกัญจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมสีริระทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะ รัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะตะ นะโมโอมะกะตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัปปภาเวนะวิคัญฉันตุอุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นานะ ภะละวาปุริโส สัมมัญชิตังวา พาหัง ปัสสาเรยะ ปัสสาริตังวา พาหัง สมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ ตัตถะ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติบัณฑิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปริฆัง อินทะ ขีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จรันติสุทธาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตีติ อัตถโข ภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตา โหนติ <coughs> ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตัปปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะสาธุคัง มนสิกโรถะภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ขออนุญาตเดี๋ยวมาตัดต่อใหม่นะคะ หน้าที่สิบเอ็ด วรรคที่หนึ่งจบไปแล้ว เดี๋ยวมาต่อใหม่นะคะ